ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งไมค์ต่อแล้วก็ไมค์พี
เบอร์ 2บาลอนนะครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นเอ็กซิสก่อนทันวะตอนที่ผมอยู่แอปใหม่แหละสองหรือสามวะ
ไม่จีเสียงดีมากต่อกับอะแดปเตอร์ไหนก็ได้
ภาพ stream ผมแตกปะคนดู
ราคา 1.5K ในแอปส้มกับแอปฟ้าถูกกว่า มันจะประมาณ 1.2 1.1 ประมาณนั้น
Marked a location.
โซนซ้ายเราอ่ะเหมือนมีโดดตามมาด้วยนะ
หนามมวยปะ
บนหัวลงหนามวย
เฮ้ยหนามมวยเรืออะไร
ตึกแดงมี
แดงเนาะ
ปืนกูแต่ละอย่างเนาะเฮีย หน้าไม้กับ นู หน้ากูเหมือนพรานมากมั้งไอ้เหี้ย
มันจะให้มันเป็นพรานป่าวะเพื่อน
เออผมคิดว่ากูเป็นพรานหม่องแน่วะ
ก็ซองเหลือใบหนึ่งนะตรงเนี้ย
Watch out!
ใจเย็นเล็กมีด้วย
ขอบคุณคุณ ปวีนวัฒน์ใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับก็ติดตาม
ตันแข่งไอดีกลางครับเขาสมัครไปแล้ว
แดงมีเสียงป่ะพี่
เงียบจังวะ ไม่มีเลย
ประตูด่านฟ้าเอ้ยประตูชั้นสี่เปิดนะเพื่อนประตูระเบียงอ่ะ
เออตอนมันโดดเข้าอะดิ
มันเปิดปิดอยู่อะแล้ว เออ
เอ้ใจเย็นเล็กก็มี เสียงรถอยู่
เอ้ยน้องเฮ้ยมีละได้ยินละ บนหัวเนี่ยตัวหนึ่ง เฮ้ยมันโดดลงว่ะ สองตัวว่ะ ใต้ตึกพี่
เดินออกขวาตัวหนึ่ง ชั้นล่างตึกขวานะน้อง
โอ้ย ตามไปเล่นแม่งเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มากเลย
เดินนะ
เพื่อนลงมาเติม
วิ่งมาอีกตัวหนึ่ง
อยู่กำแพงอยู่นะ ไม่มีเน็ตเล่นว่ะ
ตรงไหนพี่มาให้หน่อย
กำเนิดให้กำแพงกำแพง
เจ็บเนตผมนะที่ตรงนั้น
เนี่ย มีตัวโดดมาตัวนึง ตัวหลังเนาะ แต่ตัวเดียวตัวใกล้เนี่ย เฮ้ยวิ่งสายละมากระแพงนี้ละ
กำเนิดไทยกำเนิดไทย
วัดสุดเลย
รถขวาผม
สวย
ใช่
ขวาคือไหนวะใจเย็นสองเหรอ
ใจเย็นสอง
เสียงรถเมื่อกี้ คลิกหนึ่ง
เดินห้าวเลย เช็คเช็ค หายวะระวังในถังบอล
อืม เงียบปะ
เงียบหมดเลยวะ
เอ้ยแต่มีรอยฟาร์ม
ไม่มีคนลง
รอยฟาร์มบ้านกว่า
หยุดแถวนี้ได้ มันหยุดใน ระวังถังนี้ได้
พี่ยังไม่ได้ยิงไปใช่ปะไอตัวที่วิ่งมามันไม่มีตัววิ่งมาจากเยนเล็กใช่ปะ
อ่ะ
ไม่มีไม่มี
เออ โดนแน่วะ
เดี๋ยวถังเนี้ยตอนเนี้ย ขับรถวนไปดูก่อน ไม่มีไม่มี เชี่ยมันไปไหนวะ
แม่งพาหลอนจัด
หวยจะออกที่ใครครับ พี่พลิกไปเลย
เออไม่มี อ่ะฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณครับขอบคุณกระทะหนึ่งใบนะครับคุณปวินพัฒน์
ไปดีกว่าวะกลัววะ <laughs>
เออ
แม่งวิ่งอ้อมไปคาสิโนแล้วปะ
อย่าตามหาสิ่งที่ไม่อยากหาเรา
จริง
เพราะต้องออกล่ายังไงล่ะเอออะไรวะ
เดี๋ยวแล้วตู้ไป
ชูดิวะ รถมีรถไม่น้อง
ไม่มีพี่ มันอยู่ใจเย็นปะวะ
จังหวะนี้แหละกูนั่งเก็บของนี่แหละเอ้ายิงกูเลย มา
นี่มีจิ๊บอยู่หลัง หนามมวย
ไม่ยิง ทิ้งของดูมันทิ้งของไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้นี่มันทิ้งของมั่วมันเลยอะ
ต่อกับชีวิตเหี้ยนี่ เขียว มีแล้วนี่หว่า
ไม่ครับ
ครับ
16 Pro Max พี่
ขอดูของไอ้ตัวชั้นล่างไปนึงนะพิก ที่กูจะโดนล่ารอยยิ้มอีกไหมเนี่ย
ว่า โดนดิ เหลือหรอกเหี้ย
<laughs>
แม่งเอา กูไปแล้วด้วยรอบหนึ่ง
ลงรถยังไม่เปิด
ไอ้ภาษาบนนั่นมันรถชากหรือรถดับวะ
ใช่
อ๋อรถชาก สีเข้มยังวะ
ถ้าผมไปเอารถน่ะ
ต้องมีดิวะชูมาเนี่ย
ฟาร์มมันอยู่วะ <laughs>
แม่งออกช้าไม่มีที่เล่นนะเว้ย ขอบคุณเจส้มครับคุณไม้ เฮ้ยที่อะไรวะ งงเลยพาโดนไปส่งลงรถแม่งได้ยินเสียงรถตู้
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาแล้ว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 
Watch out!
นู่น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 
ตัวมาเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้แม่งจอดนิ่งๆกูยิงไม่เข้าหัวได้ไงวะ นี่ออนเซ็นยิงโชว์กูไปที
มันจอดนั้นมันมีเพื่อนอยู่
จอดอยู่ในหลุม
จอด
ข้างบน
จอดอยู่ในหลุม
เนินนะ
ล่ารอยยิ้มล่ารอยยิ้ม
มาเต็มคันปะ
ใช่ครับ
ไม่เต็มไอ้จิ๊บอะเพราะมีบักกี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวอย่างน้อยสองอะ
โอเค
อาจจะสาม รอยยิ้มของเธอที่มันหายไป พี่ไปไหนวะ
อยู่หัว
สองตัวพี่
น็อกน็อกเลยตัวนึง เติมเลือดนะ
รู้เรื่องเพื่อน
กำลังฮะ
ให้ชุบเสร็จพอดีอ่ะ
มันปลาสโมกว่ะอาจจะ เกือบ จ้า
ต้ม
ที่หายไป
รอยยิ้มที่ฟาร์มมา
สายตาเธอ มันช่างหวาน เดี๋ยวนี้บอกเชี่ยเอ้ยM4กูแม่ง ไม่ลั่นเลย
ไม่ได้ใช้เลย
อยู่อาครับ อย่าไปฟาร์มเยอะครับฟาร์มแล้วไม่ได้เล่น ดู ได้ปืนอะไรยิงเลย
<laughs>
พอแบบว่าฟาร์มไม้เยอะไม่ได้เล่นครับ
ยาวหนูได้กลับบ้านนะยัง ได้กลับบ้านยังครับ
เฮ้ยอย่าคว่ำ โอเคได้โย
เออ ได้แม่ความ อนุมัติ
เออ
ก็จบพี่มันถึงดี
มึงไม่คว่ำปุ๊บมันไม่คว่ำเลยอ่ะ
ต้องฟังกูดิ ไม่ฟังกูไม่ได้อะกูไล่ออก
จริง เกมแม่งโคตรเชื่อฟังมึงเลย
อีโก้จัด
ผมว่าขับมอไซค์น่าจะทรมานน้อยกว่ารถตู้นะ
เขา แมนนาหน่อยนึง
มีขอนมมาเหรอ
หน้าผมอะนอนอยู่บนเขาเลย
โอเค
อ๋อ ขาแดง ขาแดง
เอาตาย <laughs> เออเลอร์อะไรเนี่ย คนจีนอะ นี่โคตรสวยจะเป็นยิงผม มันดัน ผาก็มี บนเขาก็มี
เชี่ยของคมว่ะ เฮ้ยยา
อยู่ไหม
ก็เรือบนเขา คิดได้นะพี่
นี่นอก
ระวังบนโกดังขวาด้วย อย่าเล่นซ้ายนะมันโดนซ้ายยิงมา
มันชิดเล่นจากซ้ายอ่ะบอล
ให้มันโดนซ้ายยิงมา
อ๋อเหรอ โอเค
ขึ้นมาแล้ว
ข้างบนมีอีกเอ้ยกูไหล สี่แม่มึง วิโดนขวายิงไม่นะ สวยเพื่อน
ตายตายตาย
อ่า
มันบังอาจยิงหลังได้อย่างไรวะเฮ้ย แม่งชุบเสร็จปุ๊บแม่งนั่งเนียนบนรถ
เฮ้ยรถขึ้น
เฮ้ยรถมา
เนิน
น็อกน็อก
สวยน้อง
ไม่รู้กี่ตัวนะแต่ไปเติม
มีปะ เดี๋ยว
ไม่มีไม่มีแต่เดี๋ยว แต่มันน่าจะมีอีกปะวะซ้ายมือเนี่ย ต้องขับมาจากซ้ายเนี่ย
ช่วยลงรถพี่
เอ๊ะ
เหลี่ยมด้วยนะเหลี่ยมไม่เกิดลงรถ
กูขับรถที่อะไรเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามมันมีเสียงรถ
สายพระองค์
มาฟ้ามาฟ้า
วนให้มีตรงหินเลยปักกี้นะ สองตัวล่าสุด
โอเค
รถหนึ่ง
เฮ้ยเชี่ยโดนซ้ายยิง แม่งเอ้ยโดนเพื่อนมากดจากบ้าน หัวนะ สวย
เติมได้ปะเนี่ย
เราเล่น
อ่า เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้พี่มองไม่เห็นเลยหลังบ้าน
หลังบ้านพี่
ขึ้นรถละตายดีเงี้ย
เจ็บมากขาดไม่เดียวเลย
ขับรถ
เขาบอกปะ
จอดนะไม่ออกไม่ออกจอด
ไม่จอดผมทำเพื่อนมาไปแล้ว
เก็บรถเฉย
ตามยานะ
ๆลงไปแล้ว
สโมกจะออกนะรถมันจะระเบิด
อยู่10 ล้อ
ไม่ตายวะ เจ็บมาก
พี่ส่งความตายให้มันเอง
ชั้นสอง
ในบ้านในบ้าน
ห้องเล็กชั้นสอง เห็นอะไรวะนี่ เขาแดงเขาแดง
อะไรวะขับรถเหมือนคนเมาเลย
ในเมืองลืมแน่เลยวะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณโมดสวัสดีครับ
ตรงผมเนี่ย ตรงวันนี้ผมก็มีว่ะ
โอเค
ไม่พอ
มีรถไปเติมนะ
ต้องแพ้เจ็บมากพี่
Help!
อุ้ยเชื่อไม่น็อกบนหัวโดนเจ็บมากๆเลยนะ
จนขึ้นไม่ได้เลย
มึงหาที่ save ตัวเองไปก่อนนะ
ต่อ
หัวโดนอยู่ตรงนี้เลย
Watch out!
การต่อมันน่าจะยิงทะลุกระจกเดี๋ยวกูรอโมดก่อน
หัวแตกนะโดน
แล้ว
บนหัว
ขาดตัวหนึ่ง
สวัสดีครับคนถูกทิ้งแข่งเป็นไงบ้างก็ดีพี่ แต่
ต้องสโมองตัว
ดีได้กว่านี้
นอกไปสอง ผมไม่รู้ว่ามันมีเพื่อนหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ
สามตัว
ไม่มี
ตายเลย
สวย สี่โต
สี่ต่อสุดท้าย
นี่
จ้าสวัสดีครับน้องเชสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ stream มา5 ชั่วโมงเลย แต่มันไม่แจ้งเตือนคนดูใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าพี่
บักกี้สองตัว
ตัวหนึ่ง
ตรงผม กี่ตัวมีบักกี้แล้วก็
อัน
ตรงหิน
ของกูนิดนึงนะบอล
ตรงมึงตัวหนึ่งใช่ป่ะพี่
ไอ้ตรงที่โหนสลิงอ่ะสองตัว
ต้องโดนอยู่ตรงไหนวะ
เนินหน้าก็ขาดนิดเดียว
โอเค
ชิดให้ สองตัวเลยปะ
กูเดี๋ยวกูวัดเขาแดงอะพี่
อยู่หินตัวหนึ่ง
เขาแดงหัวตัวละ
มองผมหน่อยมองผมหน่อย
มองอยู่มองอยู่
อ่ะพี่มองอยู่พี่มองอยู่
เขาแดง
สวย
Victory belongs to us.
ถ้ามันไม่เสียค่าแก๊งนี้สู้พัทยา
ทำไมศัตรูมันตายยากตายเย็นขนาดนี้วะเนี่ย
มันยิงไม่โดนไอ้สัตว์เลยสายตาไอ้ลูกเสาะ
เดี๋ยวนะสวัสดีครับคุณ
ABS เกือบสยอง
แอร์